จะบอกว่าบางทีเราได้เมล็ดมาเนี่ยแล้วบดเครื่องบดตัวเดิมเลยนะเบอร์บดเบอร์เดิมเนี่ยแล้วบดแบบเอ้ยบางเมล็ดทำไมมันแน่นโป๊กมันแบบคึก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 หมุนไม่ค่อยไปบดยากจังกับบางเมล็ดเอ้ยทำไมมันแบบ หมุนได้แบบลื่น smooth แบบว่าบดง่ายจังอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเป็นไปได้ถึงสามสาเหตุสามสาเหตุที่ทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีความบดง่ายบดยากแตกต่างกันนะครับจากการคั่วจากการ process แล้วก็จากแหล่งปลูกนะครับปัจจัยแรกจากการคั่วจะบอกว่ากาแฟเนี่ยถ้ายังเป็นสารกาแฟหรือว่า green bean อยู่เนี่ยมันยังไม่มีรสชาติต่างๆไม่มีรสแบบดอกไม้ผลไม้ที่เราชื่นชอบกันมันต้องถูกความร้อนแล้วมันถึงจะปลดปล่อยสารอาหารเปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีด้วยความร้อนเหมือนเวลาเราปิ้งขนมปังหรือว่าเวลาเราเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยออกมาเป็นกลิ่นต่างๆมากมายมหาศาล ที่เราชื่นชอบในกาแฟกันแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าระหว่างที่กระบวนการทางเคมีที่เขาเปลี่ยนไปอ่ะที่ถูกความร้อนเนี่ยมันก็จะมี stage ที่แบบเมล็ดจะพองเรียกว่าเปลี่ยน state ของของตัวสารกาแฟไม่เต็มที่เนี่ยมันก็เลยจะมีความหนาแน่นอยู่สูงพอนี้การบดเราก็เลยจะยากเจอในกาแฟที่คั่วอ่อน และค่อนข้างอ่อนมากคือสีมันเข้าสีเฉดน้ำตาลแล้วนะแต่สีมันก็จะแบบสีมันก็จะซีดๆอ่อนๆเนี่ยครับแต่จะบอกแต่มันก็มีสไตล์การคั่วแบบหนึ่งที่เน้นแบบอ่อนมากๆเลยที่เรียกว่าสไตล์ สแกนดิเนเวียนก็คือการคั่วแบบ Nordic style ก็คือแบบเนี้ยเม็ดจะแข็งมากถ้าสังเกตว่าสไตล์เม็ดจะแข็งมากแล้วสีอ่อนมาก นะครับอันก็เป็นเป็นจุดหนึ่งอ่ะมาถึงปัจจัยที่สองครับปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยเรื่องการ process ทีเนี้ย เป็นการคั่วระดับเดียวกันเลยนะแบบคั่วเสร็จมาวัดสีค่าสีเหมือนกันระดับการคั่วเหมือนกันองศาเหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้ เมล็ดเนี่ยเปราะกับแน่น แตกต่างกันได้นะครับก็คือเมล็ดที่มีการหมักที่เยอะถ้าเริ่มจาก traditional process ก่อนพวก Washed Honey Natural เนี่ยแน่นอน Honey Natural ก็จะมีโครงสร้างที่เปราะกว่า กับ Wash ต่อให้เป็นไร่ไร่เดียวกันนะเพราะว่ามันเกิดการหมักเกิดปฏิกิริยาจุลินทรีย์มีการเจริญเติบโตการแบบว่ากินอาหาร แพร่พันธุ์อ่ะเอาแก๊สเอากรดซึมเข้าไปในเมล็ดเนี่ยเยอะกว่า มันก็เลยทำให้โครงสร้างของสารกาแฟหรือ green bean เนี่ยเมล็ดกาแฟเนี่ยเปลี่ยนเยอะกว่ามันก็เลยทำให้ความเปราะมันเกิดขึ้นได้มากกว่าแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น process ที่มีการเพิ่มเข้าไปอีกไม่ว่าพวก anaerobic ที่มีการหมักยาวนานเพิ่มเข้าไปอีกหรือว่าการใช้ยีสต์การใช้ ซี เอ็ม Carbonic Maceration หรือว่าการใช้เทคนิคการหมักอื่นๆเพิ่มไปมากกว่าการหมักปกติมันก็ยิ่งทำให้กาแฟมันเปราะ ไปมากขึ้นอีกอ่ะอันนี้สาเหตุที่สองแล้วสาเหตุที่สามสุดท้ายก็คือจากแหล่งปลูกเลย กาแฟที่ปลูกสูงเหมือนที่อาจจะเคยได้ยินว่ากาแฟที่ปลูกสูงมักจะมีรสชาติที่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ใช่แค่รสชาติที่ซับซ้อนเนี่ยมันทำให้กายภาพเขาอะมีโครงสร้างที่แน่นหรือว่าเราเรียกว่า density สูงก็คือความหนาแน่นที่สูง ก็คือเหมือนมวลมวลเขาเยอะมวลเขาเยอะในปริมาณ พื้นที่ที่เท่ากันมวลเขาจะน้ำหนักเยอะกว่าอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนยิ่งสูงเขาก็ยิ่งสะสมสารอาหารได้เยอะอยากให้นึกถึงว่าเขาจะสะสมสารอาหารอัดแน่นกันเหมือนแบบกำแพงคอนกรีตที่แบบอัดข้างในอัดแน่นๆนะแต่ถ้าเกิดกาแฟที่ปลูกต่ำครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหรือว่า แปดร้อย เก้าร้อย เมตรเนี่ยแบบกาแฟแบบบราซิลหรือว่ากาแฟอาราบิก้าที่ปลูกไม่ได้สูงมากเนี่ยโครงสร้างเขาจะเปราะเพราะว่าสารอาหารเขามีไม่เยอะโครงสร้างเขาก็เลยแบบจะเปราะหรือว่าเราเรียกว่า density ต่ำครับทีนี้การบด พอเรามาบดมันก็เลยจะ ลื่นแตกต่างกันนะครับก็จะมีหลักๆสามปัจจัยก็คือการคั่ว นะครับ process แล้วก็ แหล่งที่มาเฉยลืมบอกว่า ยกตัวอย่างถ้ากาแฟ density สูงเนี่ยมันก็คือแบบกาแฟพวกแอฟริกาพวกเคนยาเอทีอะไรเงี้ยพวกนี้จะเป็นแบบ density สูงครับอ่ะสุดท้ายครับจริงๆจะบอกว่าดื่มกาแฟให้สนุกอ่ะไม่ใช่แค่รับรสจากแค่ลิ้นหรือว่าจมูกของเราหรือว่า taste กับอโรมาของเราครับเราสามารถใช้ sensory อื่นๆของเราเนี่ยรู้เรียนรู้และรู้จักกับกาแฟได้มากขึ้นไม่ว่าการสังเกตด้วยตาครั้งต่อไปเฉยอยากชวนแบบลองสังเกตเมล็ดที่เราชงที่ว่าผิวสีเป็นยังไงอ่อนหรือเข้มกว่าที่เคย ชงดื่มแล้วก็มันหนา มันบางไหมเปลือกเอ๊ะเส้นข้างในตรงกลางมันมีเส้นขาวๆไหมในเมล็ดมันเป็น washed process หรือเปล่าหรือว่าเอ้ยทำไมเมล็ดนี้มันยุ่ยจังอ่าอยากให้ลองลองสังเกตนะครับแล้วก็กลิ่นเป็นยังไงก่อนลองดมกลิ่นสังเกตด้วยตาตอนบดเสียงตอนบดเป็นไงเอ้ยจะบอกแบบนี้ว่าไม่จำเป็นต้องบดมือก็ได้นะครับบดมือนี้เราจะใช้สัมผัสจากการนะแต่บดใช้ฟังเสียงดูสิไอ้กาแฟอันนี้ไม่เสียงมันแบบอุ้ยเสียงมันบดแล้วมันเพาะจังมันลื่นปรื๊ดหมดแต่อีกอันนึงมัน อย่างเงี้ยอ่าลองสังเกตดูเพราะเฉยเชื่อว่า sensory อันเนี้ยจะทำให้เรารู้จักกับกาแฟได้มากขึ้นครับยิ่งเราสังเกตมากขึ้นเรามีข้อมูลมากขึ้นเราเหมือนจะรู้จักเพื่อนคนหนึ่งแต่กาแฟคนหนึ่งอ่ะได้มากขึ้นเราจะหาความเชื่อมโยงได้มากขึ้นแล้วก็จะดื่มกาแฟได้สนุกขึ้นครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ครับหวังว่าดื่มกาแฟแก้วต่อไปจะ enjoy กับ sensory กับกาแฟมากขึ้นครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีคลาสพัฒนาทักษะกาแฟ
เอาหมดแล้ว
ทั้งด้านการชิมและชง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page COOF C O O F แล้วพบกันค่ะ